อยู่บ้าน รับยา ต่อเนื่อง ปลอดภัย สถาบันโรคผิวหนังใส่ใจดูแล สถาบันโรคผิวหนัง ผนึกกำลังกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย โดยไม่ต้องมารับยาด้วยตนเอง และลดความแออัดของจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาล ด้วยการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ถึงผู้ป่วยทั่วประเทศ ผ่านระบบ EMS ของไปรษณีย์ไทย ขั้นตอนการให้บริการ ขั้นตอนที่ 1 คัดกรองคนไข้ สามารถโทรติดต่อขอรับบริการได้ที่เบอร์ 097 851 0000 ขั้นตอนที่ 2 โทรเพื่อปรึกษาแพทย์ โดยทางเจ้าหน้าที่จะโทรติดต่อคนไข้เพื่อพูดคุยกับแพทย์เฉพาะทาง สอบถามอาการเบื้องต้น และประเมินการรักษา จากนั้นแพทย์จะสั่งจ่ายยาผ่านระบบออนไลน์ ขั้นตอนที่ 3 การจ่ายเงิน โดยคนไข้สามารถโอนเงินค่ารักษาพยาบาล ผ่านทางธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีออมทรัพย์ สถาบันโรคผิวหนัง เลขที่บัญชี 030-107-9811 ขั้นตอนที่ 4 การบรรจุและการจัดส่งยา หลังจากคนไข้ชำระเงินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้ว ทางกลุ่มงานเภสัชกรรม ก็จัดยาตามที่แพทย์สั่ง และตรวจเช็คความถูกต้อง ทำการบรรจุลงกล่อง พร้อมส่งในระบบ EMS ต่อไป แม้จะมีการระบาด แต่เราจะดูแลคนไข้ของเราอย่างต่อเนื่อง ด้วยการรักษาออนไลน์ ส่งยาและเวชภัณฑ์ผ่านไปรษณีย์ไทย โควิด-19 จะร้ายแค่ไหน ก็ไม่สามารถหยุดการทำหน้าที่ของเราได้ สถาบันโรคผิวหนัง พร้อมดูแลคุณ